ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าประเทศจีนเนี่ยสร้างอะไรเนี่ยสร้างเก่งมากเลยถูกไหมแป๊บเดียวเนี่ยสร้างเสร็จแล้วตึกอะไรเนี่ยสร้างเร็วมากถนนทางรถไฟโอ้โหเร็วอะไรปานนั้นนะครับผมแต่เรียกได้ว่านอกจากเร็วเนี่ยเขายังชอบสร้างอะไรใหญ่ๆกันด้วยถูกไหมท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าจีนเนี่ยนะครับผมได้สร้างสิ่งที่ใหญ่จนทำให้โลกเนี่ยหมุนตัวช้าลงเลยเรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรเรามารับชมกันใน Mystery World ในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงการสร้างเขื่อนของจีนที่เรียกได้ว่าจีนเนี่ยจริงๆก็มีเขื่อนมากมายเลยนะที่ยิ่งใหญ่สุดๆด้วยแต่มันมีอยู่เขื่อนหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นเขื่อนที่สามารถทำให้โลกเนี่ยหมุนช้าลงได้เลยนะมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเขื่อนนี้นะครับผมได้มีมติถูกโหวตให้สร้างเนี่ยในปี 1992 นะครับด้วยงบเนี่ยนะครับผมมากกว่า200 billion ดอลลาร์นะครับผมหรือก็คือ 200,000 ล้านดอลลาร์เยอะมากนะครับผมเยอะสุดๆจริงๆงบนี้นะครับผมนอกจากจะต้องมาสร้างแล้วถูกไหมครับก็เรียกได้ว่ามีคนเนี่ยต้องย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นฐานเนี่ยนะครับผมถึง 1,200,000 คนด้วยเลยคือเรียกได้ว่าเขื่อนนี้ส่งผลกระทบมากๆเลยจริงๆถูกไหมเป็นโคตรมหาโคตรเมกะโปรเจกต์ของพี่จีนเขาเลยนะครับซึ่งเขื่อนนี้เองเนี่ยมีชื่อว่าเขื่อนสามผาครับหรือว่าเขื่อนซานเสียต้าป้าซึ่งเขื่อนนี้เองเนี่ยนะครับผมมันใหญ่ขนาดไหนมันสร้างไฟฟ้าทีนึงเนี่ยเยอะขนาดไหนให้ทุกคนลองทายกันก่อนแล้วกันครับเพราะว่ามันจะตกใจเป็นอย่างมากอย่างแน่นอนเมื่อเราได้เห็นปริมาณที่มันสามารถสร้างได้นะซึ่งปริมาณที่มันสามารถสร้างได้ในปีหนึ่งเนี่ยก็คือ 93.5 เทราวัตต์ hour นะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมฟังแบบนี้ทุกคนก็คงจะแบบเอียงวะมันคือเท่ากับเท่าไหร่อ่ะพูดให้เข้าใจง่ายๆครับเรียกได้ว่าไฟฟ้าจำนวนนี้นะครับผมสามารถให้พลังงานนะครับผมนิวซีแลนด์ทั้งประเทศ แต่ยังไม่พอแค่นั้นนิวซีแลนด์ทั้งประเทศรวมกับคอสตาริการวมกับบาฮามาสรวมกับรวันดารวมกับไอซ์แลนด์โอ้โหเรียกได้ว่าเนี่ยรวมกันหมดเนี้ยเขื่อนเนี้ยให้ไฟฟ้าได้พอหมดโคตรเยอะถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยเฮ้ยทำไมแล้วจีนต้องสร้างเขื่อนที่มันให้ไฟฟ้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอคนจีนเขาใช้ไฟฟ้ากันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเขาใช้หมดเหรอที่มันจะแบบใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคำตอบนะครับผมก็คือหมดนะครับแล้วก็ใช้เยอะมากๆด้วยไอ้ส่วนแค่นี้สำหรับจีนเนี่ยมันคือส่วนน้อยและหลายๆคนอาจจะบอกว่าน้อยขนาดไหนเนี่ย 10% 20% ก็เรียกว่าน้อยถูกไหมเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับไอ้ปริมาณที่บอกว่าให้พลังงานได้ทั้งหลายๆประเทศเนี่ยมันเป็นแค่ 1.5% 1.5% ฟังไม่ผิดนะไม่ใช่10นะ 1.5% ของพลังงานทั้งหมดที่จีนใช้ด้วยซ้ำไปครับแล้วเรียกได้ว่าเขื่อนสามผาเนี่ยเวลาเก็บน้ำเนี่ยนะครับผมเพื่อเก็บเอาไว้ถูกไหมกักน้ำเอาไว้เนี่ยสามารถกักน้ำได้สูงถึง10ล้านล้านแกลลอนครับ10ล้านล้านแกลลอนนะครับผมและนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมโลกมันถึงหมุนช้าลงนะครับคือเรียกได้ว่าโลกเราเนี่ยก็มีกลไกการหมุนนะครับผมไปตามหลักการนั่นเองแล้วทีนี้เองเนี่ยเวลาเราเกิดการเคลื่อนย้ายของมวลสารเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การหมุนเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับเราเรียกได้ว่าเขื่อนอื่นๆเนี่ยมันอาจจะใหญ่ไม่พอแล้วทีนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็แบบว่าเฮ้ย แล้วทีนี้อ่ะมันจะไม่ส่งผลอะไรต่อโลกเหรอจีนทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอมันไม่ผิดกฎมันไม่มีข้อตกลงอะไรแบบนี้เหรอซึ่งเรียกได้ว่าขนาดบอกว่าเขื่อนอื่นใหญ่ไม่พอเนี่ยเขื่อนสามผานี่เองนะครับก็เดี๋ยวลองฟังแล้วกันว่ามันทำให้โลกเนี่ยหมุนช้าลงเท่าไหร่หลายๆคนฟังแล้วก็อาจจะอ๋อเข้าใจแล้วนะครับโดยสิ่งแรกที่เราต้องรู้เนี่ยนะครับคือไอ้การเปลี่ยนของมวลสารเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงถึงทำให้โลกเนี่ยหมุนช้าลงได้เปลี่ยนปกติเนี่ยมันน้อยมากๆจนแทบไม่มีผลเลยแต่อย่างในกรณีของอันเนี้ยมันเปลี่ยนมากจนมีผลถูกไหมถึงจะมีผลมากผลน้อยไม่รู้แหละแต่มันใช้หลักการนี้ครับคือเวลาโลกหมุนเนี่ยให้เราลองสังเกตหลักการนี้เนี่ยกับการหมุนของนักเล่นสเก็ตน้ำแข็งก็ได้เวลาหมุนเนี่ยนะครับผมกางแขนออกไปเนี่ยจะหมุนช้าๆแต่เวลาต้องการจะหมุนเร็วๆหลายๆรอบกระโดดปุ๊บแล้วหมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเนี่ยเขาจะหุบแขนครับซึ่งสรุปให้ทุกคนง่ายๆเลยก็คือเวลามวลเนี่ยมันอยู่ไกลจากจุดศูนย์กลางมากเท่าไหร่อ่ะเราจะยิ่งหมุนได้ช้าแต่ถ้ามวลเนี่ยอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางเท่าไหร่หุบแขนเข้ามาถูกไหมอยู่ใกล้กับจุดหมุนก็คือตัวเราเราจะหมุนได้เร็วขึ้นเท่านั้นแล้วทีนี้เองพอจีนเนี่ยเก็บน้ำด้วยเขื่อนนี้นะครับมันทำให้ระดับน้ำเนี่ยนะครับผมสูงขึ้นมา 30,000 ฟุตไงทำให้ตรงนั้นนะครับผมระยะระหว่างแกนโลกกับไอ้น้ำที่สูงขึ้นมาเนี่ยมันห่างกันมากขึ้นนะครับผมจากตอนแรกใกล้พอน้ำสูงขึ้นก็แปลว่าไกลขึ้นถูกไหมนั่นแหละครับก็เลยทำให้โลกเนี่ยหมุนช้าลงนะครับผมโดยช่วงเวลาที่โลกหมุนช้าลงเนี่ยนะครับผมก็คือ 0.0000006 วินาทีต่อ1วันนะครับ1วันเนี่ยยาวขึ้นเพราะไอ้เขื่อนนี้เลยนะซึ่งจะให้ไอ้ปริมาณเนี้ยมันครบ1วินาทีเนี่ยก็เราคงต้องอยู่ถึงปีที่แบบ 40,000 กว่าแล้วครับก็เรียกได้ว่าเห็นไหมมันมีผลจริงๆนะแต่ผลมันน้อยมากๆจนเราไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำแต่ทำให้โลกหมุนช้าลงเนี่ยยังไม่พอนะครับมันยังทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายของแกนโลกด้วยนั่นเองซึ่งแกนโลกเนี่ยจะขยับไปประมาณ2เซนติเมตรนะซึ่งสิ่งที่ทำก็คืออะไรต้องเปลี่ยนแกนโลกใหม่นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแกนโลกอ่ะมันก็เคลื่อนทุกปีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ช่วยให้มันเคลื่อนไปมากกว่าเดิมน้อยหนึ่งนะครับผมก็เรียกได้ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับแต่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเจ๋งดีเนาะแบบเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอว่าสร้างเขื่อนเนี่ยถึงกับทำให้โลกหมุนช้าลงเลยเหรอมันเป็นแบบเหมือนเรื่องน่าสนใจบนโลกแล้วกันนะครับก็เลยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้กระผมหมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ